มาตรการป้องกันการทุจริตเกี่ยวกับการใช้ประโยชน์ในทรัพยากรทางธรรมชาติ ปัญหาทางด้านการทุจริต มาตรการป้องกันการทุจริตที่เกี่ยวกับสิ่งล่วงล้ำลำน้ำ ปัญหาคือ การใช้พื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำ มีการใช้ลักษณะรุกราม โดยมีสิ่งปลูกสร้าง เช่น ที่พักอาศัย ร้านอาหารริมน้ำ ที่บุกรุกเข้าไปยังพื้นที่สาธารณะเพื่อก่อสร้างอุตสาหกรรมต่างๆ เช่น ท่าเรือหรือเขตอุตสาหกรรม ข้อเสนอแนะจากเนื้อหา ให้กรมเจ้าท่าที่รับผิดชอบสำรวจสิ่งปลูกสร้างที่ล่วงล้ำลำน้ำ โดยการกำหนดแผนปฏิบัติการให้ชัดเจน จัดตั้งหน่วยบังคับคดีเพื่อดำเนินการกับผู้ที่ฝ่าฝืน หรือผู้ที่มีความรับผิดชอบเกี่ยวกับสิ่งล่วงล้ำทางน้ำ ควบคุมการถมทะเล เฉพาะกรณีที่มีความจำเป็นอย่างยิ่ง เช่น ทางด้านความมั่นคงทางเศรษฐกิจ ที่จะต้องถมพื้นที่ทางทะเลหรือหาดทราย เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ จะต้องมีการควบคุมโดยภาครัฐ ผ่านการมีส่วนร่วมของประชาชน และการดำเนินงานรายละเอียดตามหลักเกณฑ์ต่างๆ อย่างชัดเจน ความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะจากทางทีมงาน ดำเนินโครงการและสำรวจตรวจสอบลำน้ำ เพื่อวิเคราะห์และเปรียบเทียบ การเข้าใช้ประโยชน์ลักษณะในการใช้งานและเปลี่ยนแปลงเพื่อเปรียบเทียบอดีตจนถึงปัจจุบัน เพื่อแก้ไขให้ความผิดที่เกี่ยวกับการล่วงล้ำลำน้ำโดยผิดกฎหมายเป็นความผิดต่อเนื่อง นับตั้งแต่มีการกระทำผิดจนกว่าจะมีการรื้อถอนหรือแก้ไขให้ถูกต้อง
สถานการณ์การป่าไม้ไทยและการป่าไม้โลก สาเหตุปัญหาด้านการทำให้พื้นที่ป่าไม้ลดลง หนึ่ง การบุกรุกและถางป่าเพื่อการเกษตร รีสอร์ท ที่อยู่อาศัยและใช้ประโยชน์อื่นๆ สอง การใช้ที่ดินป่าไม้เพื่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและคุณภาพชีวิตของประชาชน เช่น เพื่อทำประโยชน์และอยู่อาศัย การชลประทาน การเหมืองแร่ การไฟฟ้า การขุดดินทราย การสร้างทาง การคมนาคม การปิโตรเลียม สาม หน่วยงานภาครัฐที่มีบทบาทกำกับดูแลที่ดินป่าไม้ขาดเอกภาพในการดำเนินงาน และบางส่วนปฏิบัติงานบริการประชาชนอย่างไม่มีประสิทธิภาพ ข้อเสนอแนะจากเนื้อหา ให้กรมป่าไม้นำนโยบายและการจัดการป่าไม้ใช้อย่างเข้มงวด กำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหา แนวเขตที่ดินประสานงาน และจัดให้มีการรวมถึงการเชื่อมต่อระบบเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศของที่ดินและทรัพยากรดินของประเทศ เพื่อการวางแผนพัฒนาการใช้ประโยชน์และการอนุรักษ์ รวบรวมจัดเก็บวิเคราะห์และเผยแผ่ข้อมูลเกี่ยวกับที่ดินและทรัพยากรดินของประเทศ รวมถึงการอนุรักษ์ป่าไม้ให้คงอยู่สภาพเดิมตลอดไป อีกทั้งยังต้องรณรงค์เกี่ยวกับการตัดไม้ทำลายป่า เพราะการตัดไม้ทำลายป่านั้นถือเป็นปัญหากระทบต่อระบบนิเวศอย่างร้ายแรงอย่างหนึ่ง ความคิดเห็นของทีมงาน การทำลายป่านั้นส่งผลต่อประเทศโดยตรง และกระทบกับระบบนิเวศของโลกอีกด้วย เราควรตระหนักถึงการรักษาป่าไว้เพื่อให้ป่าไม้คงอยู่ได้อย่างยั่งยืน เพราะการที่เรามีป่าเยอะก็สามารถลดแก๊สเรือนกระจกได้